สวัสดีจรย์ญิงสากจ้าสวัสดีจ้าจรย์ยิงสากสวัสดีค่ะนมัสการเจ้าค่ะชอบนมัสการอยู่เรื่อยเลยแต่ก็แบบผู้ทรงศีลทรงธรรมี่ยก็ให้เกียรตินะคะทุกวันนี้นี่ไปไหนบ้างประเคนข้าวบ้างถาวายของบ้างอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดทุกวันนี้ เน้นว่าก็ไม่แปลกอะไรเน้นว่าไม่ใช่ความผิดเพราะอะไรรู้ไหมเขาก็เปรียบเปรียบเปรียบเทียบอาจารย์ก็เหมือนพระบางคนเขาก็เข้าใจแบบนั้นเขาก็เตรียมตัวไว้ก่อนพอประเดี๋ยวบวชเขาก็ต้องประเคนเหมือนกันยังไม่ต้องรีบร้อนยังไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆก็อาจารย์ก็อย่าทําอะไรให้มันเสียจนกระทั่งเขาเสื่อมศรัทธาก่อนบวชล่ะโอ้ยเสียใจแเสื่อมเสื่อมไปเลยจะไม่สนใจเลย อย่าได้เดียวอยู่ๆโผลมาเมียสามลูกสิบว้าแต่ตกใจไม่ได้นะคะเ <c oughs> มียสามเลยเหรอคนเดียวก็แย่แล้วจะเอาจ้าสามเลยเหรอก็จะรู้ไหมก็มีแต่คนก็กสงสัยแม้แอบซุกอยู่หรือเปล่าอย่าให้เป้าออกมานิยาโอ้ยมันจะโป้ม,มันจะเป็นอะไรคาราวาสไม่ใช่พระถ้ามันมีจริงๆก็ไปหามาสิให้มันหามาให้ดูหน่อย โอ้ยเขาก็รู้นะอาจารย์ก็ทํางานทั้งวันทั้งคืนโอ้ยขายเป็นเบียร์เขาก็าผบอกเลิกเขาก็ไม่เอาหรอกค่ะไม่มีเวลาเลยหาเวลาให้ไม่ได้นะใช่แต่อาจารยิ่งศักก์ก็นั่งอยู่กับบ้านทําาทาข,ขนมขายไปออกทีวีชีวิตก็มีแค่เนี้ยเอาอะไรกับคนชราตั้งเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกโอ้ก็ดีได้อ,อยู่บ้านใช่อยู่บ้านอ,าอย่างเดียวพออย่าติดเตียงนะ ไม่ค่ะอาจารย์ยิ่งสร็จะจะดูแลรักษาสุขภาพเพราะมีความรู้สึกว่าเมื่อเลยเวลาอายุหกสิบคนควรได้พักบางคนก็ไม่ได้พักเออฉันจะปรึกษาหน่อยสิอาจารย์เบียฉันคือจะอยู่ฉันก็มีเพื่อนน่ะเขาก็ยกโทรศัพท์มาเขาบอกเนี่ยจะไปสังสรรค์เลี้ยงรุ่นกันเออยิ่งไปกับพวกเขากันหน่อยสิทำไมยิ่งไม่ไปเลยชอบเออฉันติดงานอะไรกันยังต้องทำงานจะงกไปถึงไหนอายุขนาดนี้ยังต้องงกไปรู้จักพักเหรอ บางคนก็บอกว่าเอออยากให้เพื่อนเพื่อนต้องไปเยี่ยมอีตอนที่สายน้าเกลือกับสายออกซิเจนเหรอ <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราเราเสียใจนะตรงที่เราไม่สามารถไปสนุกกับเพื่อนได้แต่เราก็บอกไปว่าหน้าที่แล้วก็วิถีชีวิตของคนแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันจริงๆ <c oughs> การ <c oughs> ที่ฉันไม่ได้ไปสังสรรค์ไม่ได้ไปพบไม่ชิดฉันไม่คิดถึงเพื่อนฉันคิดถึง แล้วฉันเองฉันก็พยายามที่จะไล์คุยกับคนโน้นคนนี้บ้างตามอัตภาพแต่ฉันหายไปสองวันสาวันน่ะฉันทำไม่ได้เพราะรายการทีวีฉันทําสดอืมฉันไปความรับผิดชอบของช่องจํานวนเงินเข้ามาหาศาลฉันก็มีความรสุกว่าฉันและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเบีย ฉันก็ไม่กล้าบอกใครเขานะฉันไปไหนก็ใครลําบากมากเพราะหนึ่งฉันนอนกกนสองฉันนอนแก้ผ้าน้ําลายยืดอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่อยากเพื่อนผุไม่เห็นความทุเล็ดทุเล็ดของฉันฉันขอโทษนะคะแล้วฉันก็นอนรวมกับคนอื่นไม่ได้ ฉันจะไปเข้าซ่วมไปขี่ไปเยี่ยวกับซุวมที่ผิดฉันก็ขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออก <c ười> ฉันเป็นคนเรื่องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเบียร์ฉันรู้ตัวนะว่าฉันเป็นคนไม่เหมือนคนอื่นอะฉันก็เลยมีของกระสือฉันไม่ไไมไกล้าไปไปแสดงสิ่งเหล่านี้ให้เพ <c ười> ืนะ่อนเห็นว่าอีนี่เรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเบียร์ฉันผิดไหมเนี่ยเพื่อนผัวไม่รักเลยคนอ่จะด่าัวคนอื่นจะด่าว่าเราเลวไม่รักเลย เพื่อนไม่รักเลยเขาหาว่าฉันงกเขาหาว่าฉันเนี่ยไม่สังคมอย่างนี้อย่างเงี้นอ๋อเดี๋ยวนีดดังแล้วมึงเรียกไม่มาหรอกอย่างงั้นอฉันมีความสุขกับฉันเสียใจอ่ะฉันเบียร์นี่เสียใจจริงหรือตอแลหวเนี่ยอุ้ยฉัจเบียร์ฉันเสียใจจริงๆนะทําไมอาจารย์นี่สักึงเสียใจท่านเสียใจตรงที่ฉันมีความสุขหนึ่งฉันทําให้เพื่อนฉันผิดหวังในการที่เขาอยากเจอฉันแล้วจะไม่ไปข้อที่สองฉัน และฉันคิดว่าเพื่อนบางคนเขาไม่เข้าใจว่าเออทำไมฉันยังต้องทำงานเขาก็ทุกคนเขาก็บอกว่าฉันรวยมากคำว่ารวยจนมันวัดตรงไหนแต่ฉันน่าเป็นคนมีหน้าที่มีความรับผิดชอบฉันคิดว่าฉันยังมีภาระเพราะถ้าเกิดฉันหยุดทำงานวันนี้ฉันก็ไม่ได้อดจริงแต่คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จบริวารวันเครือของฉันยังมีถ้าฉันยังพอทำได้ฉันอยากช่วยเขาก่อน เพราะเขาช่วยฉันมาเยอะเขาลำบากกับงานของฉันโควิดมาเขาก็ไม่ทิ้งฉันเลยเขาก็นั่งอยู่กับฉันเงินเดือนไม่ขึ้นนะสองปีสามปีเขาก็สู้ไม่มีโบนัสเลยเขาก็สู้อะไรอย่างเงี้ยคือฉันมีความรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่กับฉันนะตอให้เขาเป็นพนักงานนะฉันก็คิดว่าเขาคือผู้มีพระคุณของฉันคือถ้าไม่มีเขาเหล่านั้นฉันก็ฉันก็ไม่สามารถพาตัวเองผ่านมาจนถึงวันนี้ได้วิกฤตมันใหญ่โตนะอาย์เบีย แต่ละคนเขาก็มีลูกมีเมียมีภาระเขาก็ทิ้งฉันก็ได้พอเขาไม่ทิ้งฉันแล้ววันนี้ฉันจะไปทิ้งเขาได้ไงฉันก็จะทําแต่ฉันก็บอกว่าฉันจะทําอีกปีสองปีนะถ้าฉันสุขภาพเริ่มไม่ค่อยจะดีฉันก็รู้นะฉันแก่ที่สุดแล้วในจอทีวีอ่ะเขาคงมินางเขาก็คงจะเลิกจ้างเพราะฉันแก่ชรามากหูตามองสคริปต์ก็ไม่เห็นไฟเขียวไฟแดงกูก็บอดสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อยู่ดีจริงแม้อาจารย์เบีย มีอะไรแนะนำฉันหน่อยไหมเรื่องนี้อแสดงว่าจะยิ่งสักคาดหวังให้ทุกคนต้องต้องต้องไม่เสียใจใช่ไหมเื่อ,อยู่กับเราเขาเสียใจถ้าเขาจะเสียใจกับอ๋อพนักงานของฉันละคนทุกคนฉันคาดไม่ใช่ฉันคาดหวังฉันอยากทําให้เขาเห็นว่าฉันอนะตอบแทนเขาในสิ่งที่เ<ๆ>ขาเคยให้ฉันไม่ถึงเพื่อนไม่ถึงเพื่อนแ<ว>สดงว่าจะยิ่งสักคาดคหวังอคาดหวังว่ากลัวเพื่อนจะเสียใจเมื่อเราไม่ไปกับเขา เขาเสียใจเขาไม่ก็จะพูดแบบนี้เหรอนาเห็นไหมแสดงว่าจนคาดจะยิ่งสักคาดหวังอะ่ะคาดหวังว่าเราต้องไม่เสียใจเมื่อเราตอบปฏิเสธเห็นไหมเราเริ่มคาดหวังแล้วแต่ความเป็นจริงเราจะคาดหวังกับใครได้อะสุดท้ายแล้วทุกๆคนมันต้องมีเสียใจเขารักอาจารย์ยิ่งสักมากเขาก็ยิ่งสเสียใจมากแต่การเส<อ>ียใจนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเราไหมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอาจารย์พูดว่าเขารักเรามั้ยร้องไห้อะเรียตอนแหลแล้ะ เพราะว่าเพื่อนอยากเจอเราเพื่อนเขาก็บอกว่ายิ่งอามานะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างี้เดงเข้าใจนะครับเวลาเด้งไปไหนอะคนเขาก็แบบเขาก็สนุกกับเราอ่ะเห็นไหมมันต่างคนต่างคาดหวังอาจะยิ่งสักก็คาดหวังว่าเขาจะไม่เสียใจเขาก็คาดหวังว่าจะยิ่งสักต้องไปใครคาดหวังคนนั้นย่อมทุกข์ใจเอั็นไม่คาดหวังแล้วกันไม่ต้องมาเชิญกูนะกูไม่ว่างไป ออหรืออะไรก็ได้ก็แบบเราก็เชิญได้ก็แบบว่าเออแต่เราไม่สะดวกเรามีกิจการงานต้องทำอะไรอย่างก็อธิบายเขาก็ใจเขาจะเสียใจเป็นเรื่องของเขาแล้วเพราะว่าเราทําหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วเรามีภาระไงอาจารยิ่งศักเฉยป่ะละ่ะในเมื่อเรามีภาระต้องรับผิดชอบมีคนที่ต้องดูแล แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอาจารย์เบียร์ฉันก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่แบบฉันสะเทือนใจง่ายดูเห็นฉันเหมือนฉันสตรองนะเหมือนฉันเป็นคนเก่งกาดกระปุ๊ก,กระตาดอะไรอย่างเงี้ยนะวางใจได้วางวาปล่อยวางได้แะแต่จริงๆอะเวลาฉันไปเจอเพื่นอนเนี่ยฉันก็จะถามอ้าวเฮ้ยไอ้นั่นไห,นหยไปไหนว่าคราวที่แล้วมาปีที่แล้วกูยังเจอมึงเลยแล้วก็อ๋อตุยไปแลวฮะ ah อืมอย่างเงี้ยหนึ่งละ อันที่สองพอนั่งกินข้าวเออทาไมมึงซีดลงผอมลงละ่ะอ๋อกูไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายมึงมเป็นอะไรอะ่ะอ่ะพอจะกินข้าวนะเขาก็หยิบกรรไกรมาตัดอาหารนะฉันบอกอา้าวทาไมมึงต้องตัดแต่เขาก็ใช้ช้อนซ่อมก็บอกเขาระบบการย่อยไม่ดี<ม>แลวเสร็จแล้วเขาก็เปิดเปิดเสื้อดู<ม>เขาก็เอาถุงขัดถ่ายมาไว้ตรงท้องอก็บอกเขาเจาะมาปีะอะไรอย่างเงี้ยชื่อฉันมีความรู้สึกว่าฉันฉันสะเทือนใจอะ่ะ คือฉันฉ <gard silly> e, ันไม่อยากเห็นเพื่อนฉันเป็นแบบนี้แม้แต่หนึ่งคนฉันสวดมนต์ไหวพระให้กับคนทุกคนที่อยู่กับฉันแล้วฉันก็แบบอยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปทำงานแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีศัตรูไม่มีเรื่องราวทะเลาะเบาแวงไม่ทำอะไรให้ใครกินไม่ได้นอนไม่หลับขอให้ทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขอะไรเงี้ยคือฉันอยากจะอวยพรทุกคนเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนฉันจะอวยพรขอพรให้ตัวเองเลยดิฉันไม่ขอเลย ฉันขอให้ครอบครัวขอให้พนักงานขอให้คนทูคนใช่ไหมว่าบางทีเวลาฉันนั่งอยู่นะฉันเดินเข้าไปที่โทรทัศน์ช่องเจ็ดอ่ะฉันบอกเลยนะขอให้งานที่ช่องเจ็ดเป็นที่ประจักษ์ขอให้งานของเราที่ทําวันนี้เป็นที่ช่วยเหลือกับผู้คนได้ขอให้รับขอให้การกระทําของเราทุกอย่างเป็นประโยชน์เดี๋ยวนี้ฉันจะอธิษฐานฉันจะไหว้พระฉันจะขอพรอ,อะไรก็ตามัฉันจะขอให้คนอื่นหมดเลยคือพอไปถึงเวลาเราเห็นเพื่อนเราแบบนี้แล้วเราแบบกลับมานะอาจารเบียฉัน ฉันสะเทือนใจอ่ะอืมนั่นแหละมันก็มันเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกยอ่อมไปไปตามกรรมเราแก้อะไรไม,ไม่ได้ไไแลอีกอย่างหนึ่งนะบางทีนะ งานแต่งฉันก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะฉันมีความสุขโอ้ยเขามีความสุขกูก็แก่ขนาดนี้แล้วกว่าจะแต่งตัวขับรถกลางคืนตาเตอก็ไม่ค่อยดีจะรบกวนในคนอื่นเขาไปส่งไปรับก็เป็นภารัคนอื่นก็ไม่ค่อยไปเอาเงินใส่ให้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกล้งทําลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันแก่แล้วอ,อย่างเงี้ยอันนี้นี่คือความคิดนะแต่ถ้าฉันจะไปฉันจะไปงานศพอาจจรย์เบียเพราะฉันมีความรู้สึกว่าถ้ารู้จักพ่อรู้จักแม่แล้วพ่อแม่เขาตายฉันจะไปเป็นกําลังใจให้ลูกๆเขา อไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วพอไปงานศพฉันก็ถูกค้อนแค่อีกเหนื่อยมึงแก่ขนาดน,นี้แล้วมานั่งอยู่นอกศาลาฉันก็บอกอยู่นอกศาลาดีเ<ม>พราะอากาศมันดีเข้าไปนั่งในห้องแอร์ฉันก็ไม่ค่อยชอบ<ม>ข้อต่อไปฉันต้องถอดรองเท้าแล้วฉันเป็นคนชอบใส่รองเท้าหุ้มข้อฉันก้มๆเลย<ม>เงยเดี๋ยวก็หัวทิ่มอยู่หน้าศาลาตายห่าอยู่กนนั้งมันก็ไม่อยากถอดรองเท้าฉันก็นั่งข้างนอกเ<ม>พราะตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเราก็นั่งข้างหลัง พอเราเป็นผู้ใหญ่เขาก็เชิญไปนั่งข้างหน้าพอนั่งข้างหน้าฉันก็มองลงศพอา้าวข่าวต่อไปกูต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นฉันก็ไม่อยากไปนั่งข้างหน้าออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เบียร์ฉันอาจจะดูเป็นคนเยอะแยะตะแปะไปหมดนะฉันก็เลยลำบากใจต่อการไปไหนมาไหนอะ่ะอาจารย์เบียร์ว่าฉันฉันควรบำบัดเยียวยามั้ยสุขภาพจิตชน,นะไม่ต้องบำบัดจะไม่ต้องไปแค่นั้นเอง เน่ไง่ายแค่นก็ไม่ต้องไปก็ดีแล้วเราคิดว่าเราไม่เบือนค,ค,คนอื่นที่ทนั่งชมอยู่เขาก็บอกว่าฉันเยอะจริงเนี่ยเขาพิมพ์กันใหญ่เลยก็เยอะจริงๆแต่เราเยอะเพื่อความสบายใจของเราเพื่อความสุขของเราไงเราจะไปทําเพื่อความสุขความสบายใจคนอื่นไม่ได้ยังไม่ได้เยอะสักหน่อยหนึ่งมันก็พอดีสมสมเนื้อสมน้ํากับความสวยความงามของคนแบบฉันใช่ไงมันพอดีสำหรับตัวคนเองไงแต่ว่ามันมันเยอะเกินไปสำหรับคนอื่นไง ก็มป็นคนแบบเนี้เหมาะกับอยู่คนเดียวไม่มีไม่ควรมีใครมาแวดล้อมรอบข้างควรจะแบบนอนแล้วตายคนเดียวจากโรกนี้ไปเลยเนี่อาจารย์แช่งฉันเหรอรจะอยู่คนเดียวเมาแช่งฉันใหฉันนอนหลับแล้วตายไปเลยคนเดียวไม่ได้แช่งก็ให้ยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงแต่จะยิ่งศักความเป็นจริงผมไม่ได้เยอะหรอกม้าอันนี้ผมพูดแบบรีแอคหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆฉันไม่ค่อยชอบไปไหนฉันบอกอาชเบียร์ตรงนะฉันขี้เยี่ยวผิดที่ไม่ได้อันนี้อันที่ฉันแบบแย่มากฉันจะไปต่างประเทศคือหนูฉันต้องโทรเช็คเครื่องบินนั้นโรงแรมนั้นเป็นยังไงมีสายชําระไหมถ้าไม่มีเนี่ยนะฉันอ้วนมากขาเขือนฉันนั่งไม่ได้ส้มซึมหรือเปล่ากูไม่ไปนะส้มซึมกูนั่งขี้ไม่ออกนะหัวเข่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเบียฉันเป็นคนต้องเช็คอะ ็ไม่แปลกสามารถเช็คได้มันคือความเคยชินในการใช้ชีวิตของเราไม่ได้ผิดอะไรเลยจะยิ่งสากไปตรงนั้นได้ไหมมันไม่ที่การเรื่องเยอะแต่มันเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อตัวเราเองทําได้ไม่ใช่ไม่ได้และในอาจจยิสส่สากอายุไม่ใช่น้อยแล้วอายุเยอะแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อตัวเองแล้วจะไมอาจารย์ว่าฉันอายุเยอะละไม่ได้ว่าเขาพูดตามความเป็นจริงว่าเราแก่แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วไปลบแล้วไปลบ แล้วไปล้มหัวฟาดพื้นลงชักรงชักโค้หรือโพรงคอหานหัวอุดบุดเข้าไปจะทํายังไงล่ะทีเนี้ไม่ได้ไมันเป็น,นปตายอุจจาระจะยิ่งสักอะไรยิ่งใสคือผู้เองบอกว่าอะไรว่า,วาตอนที่อะไรนะแผ่นดินไหวจะต้องรีบเอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจอความอุจายของตัวเองไม่อยากให้ใครศพสภาพศพปตายแบบแก้ผ้าแก้ผ่อนเราก็ต้องเตรียมตัวเองถูกต้องแล้วอแต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าบางทีอ่ะฉันก็ไม่อยากบอกใครว่า เออทำไมไม่ไปงานเพื่อนเออฉันไม่อยากเห็นฉันไม่สบายใจอ้าทำไมมึงไปงานศพมึงไม่ค่อยอยากไปนั่งข้างหน้าฉันก็ไม่ค่อยอยากไปบอกเขาว่าเนี่ยหนึ่งนะสองนะรองเท้ากูนะอะไรเงี้ยคือฉันก็ไม่อยากบอกเพียงแต่แค่ฉันไม่ขึ้นไปทุกคนก็มองว่าฉันดูประหลาดไงอาจารย์เบียอาจารย์เวลาไปงานศพอาจารย์ก็ไม่ขึ้นนะยกไว้เขาเชิญไปบรรยายถ้าบรรยายเนี่ยต้องขึ้นเนี่ยเพราะเราต้องพูดแต่ถ้าเวลาอาจารย์ตั้งแต่สมัยไหนนะเราตั้งแต่ยังไม่ฝึกปฏิบัติได้ซ้ำอาจารย์ไม่เคยขึ้นศาลาเพราะคนมันเยอะเราไม่ชอบคนเยอะ เไม่ช,ชอบพูดวายวาใช่ฉันก็ไม่ชอบขึ้นไปแนละ้วก็นั่งแบบนะและอีกอย่างหนึ่งอาจารย์นะตอนเนี้ยอาจารย์มีอะไรเหรอคะไม่รู้เหมือนกันเขาเลี้ยวอะไรกันไม่รู้อาจารยา์ขับรถฝ่าไฟแดงหรอตำรวจไล่จับเหรอ <laughs> ไม่ใช่อยู่บนถนนใหญ่เอาฉันไม่รู้แหมฉันนึกว่าฝ่าไฟแดงตำรวจไล่แอบบุลเลต็ตตามมาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยวันนี้เจอด่านนะตำรวจนี่ เรียกเรียกเรียกก่อนพอเวลาเปิดพบเห็นบอกว่าไปส่งอาจารย์ก็เห็นว่าอาจารย์ไหน็หันมาดูเห็นอาจารย์เขาบอกว่าเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอย่าอย่างไรนะอย่านมันสการอาจารย์จริงเหรอ <laughs> ไปทุกดานอาจารย์ล่อทุกดา่านตำรวจรู้จักอาจารย์ทุกด่านเลยดีมากเลยเป็นเอฟซีทุกดานเลยใช่ของฉันนะไม่ต้องเปิดประตูไปเลยคนขับรถฉันก็บอกว่ามาส่งอาจารย์อาจารย์ไหนอาจารย์ยิ่งศักด์เออไปเลยเดี๋ยวเขาด่ากูรีบออกไปเลยเออดี ของอาจารย์ี่เขาขออาจารย์เปิดรถทุกครั้งก็บอกเขาอยากเจออาจารย์ขอถ่ายรูปบ้างขอสวัสดีขอมัสรการแต่เขาก็วอหาอาจารย์นะแวะนมัสการอาจารย์แป๊บหนึ่งเพราวัหา <laughs> <ต>อาจารย์องกยิ่งส,กสักรันมัสการ อาจจะยิ่งสักว่านะบางทีการที่เขานับถืออาจารย์นะอาจาจะดูเหมือนถ้าไม่เข้าใจก็จะเหมือนว่าเรียนบง่งเรียนแบบอาจารย์ไม่ช่ดพระทําไมมาทาแบบนี้แต่ในความรู้สึกเราว่าทุกคนเขาบันเทิงแล้วเขาสบายใจมากกว่ากับการทําแบบนี้นะไม่ควรถือสาเนาะอาจารย์เบียร์ว่ามาใช่จริงๆไม่ควรถือสาบางคน,ม,นมันเรียกผิดเรียกถูกไปเรื่องปกติเขาไม่ได้ตั้งใจอย่างบางคนเนี่ยแบบลูกศิษย์อาจารย์อย่างเงี้ยรวยมากเลยนะแต่ก็เรียกอาจารย์แบบว่าเอาไปถวายท่านหน่อยอะไรเงี้ย คือต่ออยู่บางที่อยู่ต่อหน้าพระอย่างเงี้ยเอาไปถวายถ้าเอาไปปประกฑนท่านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ของอาจารย์นิสากอาจารย์นิศักดิ์ก็เรียกอาจารย์เบียร์นมัสการจุกข่าอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เล่นไปทั่วใช่อันนี้เราอันนี้เราเข้าใจได้มันเป็นการเล่นกันทุกคนก็จะรับรู้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่บางคนมันพูดจริงจริงอาจารย์ก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าบางคนมันมีพูดจริงๆมันหลุดมันลือมันคิดว่าเราเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยมันชินไงค่ะแล้วนี่อาจาร กับกรุงเทพจะมาเพชรบุรีมาบรรยายพรุ่งนี้ไปใต้พรุ่งนี้ไปไปไหนนะรัชลงไปตรังพรุ่งนี้ไปตรังพรุ่งนี้บินไปไปเพชรบุรีไปทําอะไรคะมาบรรยายจะบรรยายบรรยายเสร็จแล้วก็ลังกลับวุ่นวายเสือกถามไปชั่วยุ่งเรื่องชาวบ้านท่นยังเราจะบอกว่นึกว่าอาจารย์นึกว่าอาจารย์ไปกินขนมขนมมะแกงเมืองแพสโอ้ยไปมานะบากบั่นพยายามมาขนาดนั้นแต่ในความเป็นจริงนะคะไปทํางานอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วเมืองเพชรก็ขนมหวานอร่อยไม่เคยคิดเหรอจะหิ้วเฮ่อมาฝากคนนู้นคนนี้ไม่ฝากอะถ้าฝากกระบอกก็ล่มจมพอดีชิบหายพอดีชีวิตเนี่ยถ้าฝากกระบอกชิปทุกคนต้องรู้จักพิธีการง่ายๆคือส่งน้าพริกไปจากแดกชีวิตแดกแต่น้ำพริกพอแล้วไม่ต้องไปแดกอย,อย่างอื่นของอ้วนของหวานแม่ต้องหยอ่อนไม่ตึงก็ยังดีไม่ต้องอาจจะกินอะไรเยอะแยะตัวตูดจะเป็นกระลำบังอยู่แล้ว ว่าอาจารย์อาจารย์ไปว่าแพรลี่ว่าคนนู้นคนนี้ก็ทำไมคะไ้ว่าแพรลี่เลยวันนั้นเห็นชิปอาจารยิ่งสักอยู่นะรถช้างข้างอ่ะที่มันติดอ่ะที่ช่องเจดรถช่างข้างมันติดใช่ไหมเข้าไม่ได้แล้วเปิดประตูขึ้นรถตัวเองไม่ได้เห็นชิปอยู่นะแล้วก็อาจารยิ่งสักเห็นหลังนี่ตูดหรือโผลเนี่ยถามที่จริงถ้าขึ้นรถตัวเองไม่ได้เนี่ยอาจารย์ อาจารย์ยิ่งศักก์ก็ไม่ได้เกิดมานะก็อยากตัวใหญ่โอตูดเป็นโอนะ่งน้ำมังกรแบบนั้น <laughs> ฉันก็อยากจะเพียวหลอ่อสูงยาวชิลูดแบบอาจารย์เบียแต่ฉันเกิดมาฉันมีมีรูปเขาเรียกอะไรนะมีมีทรัพส,สมบัติไม่ใช่รั์สมบัติมนุษย์สมบัติติดตัวรูปสมบัติเออรรูปสมบัติเป็นแค่นี้ปู่ย่าตาใหญ่ให้มาเดยนก็ต้องหลับอะค่ะ ยี่งก็อยากคุณนดีซิกแพ็กมีม้าสโซ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ทำไม่ได้แต้อย่างอีกตอนที่ค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เดี๋ยวอาจารย์จะไปช่วยคุณแพรรี่ขายทุเรียนนะวันที่สิบเจ็ดไปด้วยกันเลยเปล่าเออฉันฉันไม่ได้ไม่ได้มามาคุยข่มนะยะเออฉันเพิ่งได้ทุเรียนมาสองลูกเบลเลอร์เลยคุณแพรรี่เขาส่งมาให้โอ้เดี๋ยวอาจารย์ได้เป็นเข่งเฉพาะจะไปเจอเขาที่บ้านเลย <laughs> ฉันไม่เข้าใจนะทำไม,ไมเวลาพูดอะไรจะต้องเกทับกันไปเกทับกันมาเออไม่ได้เออฉันไม่ได้ก็เกก่อน,นไม่ฉันจะรอให้ทุเรียนมันสุกตอนนี้มีกลิ่นจางๆแล้วประเดี๋ยวฉันจะแกะออกมาทําเนื้อเค้กทุเรียนโอ้น่ากินเชียวเค้กคิดเค้เนื้เค้กเหรอไม่ฉันมีเค้กทุเรียนเลยเนื้อละเอียด<อ>ยิบเลยใส่ทุเรียนใส่อะไรอย่างเพราะว่าปกติขายดีคนจีนซื้อไปกินเมืองจีนเยอะมากอาจเบียนแต่ตอนนี้อาจจียนฉันจะบอกว่า ฉันจะลองใช้ทุเรียนของแพรรี่ที่เขาส่งมาให้เพราะฉันต้องไปซื้อประจำนะแล้วก็ไปไปซื้อที่ห้องเย็นน่ะที่ตลาดไทยอะทุเรียนก็ราคาแพงพอสมควรนะแล้วบาง<ช>ทีบางช,ช่วงก็มันแบบปลายฤดูต้นฤดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะราคาโดดมากแล้วฉันขนมจะขึ้นราคาไม่ได้จะเบียร์เข้าใจใช่ไหมเพราถ้าเกิดทุเรียนของแพรรี่ใช้ได้แล้วก็มีเยอะอย่างเงี้ยเออ ตูแตกหน่อยหนึ่งเปลือกกระเทาะหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือสเปคก็าอาจจะแบบพูน่รี่ไปหน่อยอะไรเงี้ยทรงไม่สวยก็าอาจจะคัดมาขายชั้นราคาถูกหน่อยจนจะได้ทําเค้กได้มีกาไรเงี้ยเพราะขนมของชั้นราคามันไม่ได้ขึ้นไข่ก็ขึ้นนมก็ขึ้นน้ำลำบากตอนนี้อาจบีย์เศรษฐกิจเป็นไรก็ไม่รู้ใช่เหมือนอาจารย์เหมือนเหมือนอาจารย์เหมือนกัน,กนขออาจารย์นี่นำริกก็แบบ ทุกอย่างก็คือขึ้นหมดแล้วจะไม่เคยขึ้นเลยค่าจีพงจีพีอะไรขยับหมดแล้วเราขายมาราคานี้ตั้งแต่แรกไม่เคยขยับเลยก็อยู่ยากกันแค่พอขยับห้าบาทเราก็ไม่สบายใจแล้วขยับหน่อยเขาก็ไม่ซื้อกันน่ะเราก็ไม่ได้ขอมันผลิตมาเราก็อยากจะขายให้คนกินใหม่ๆเราก็ไม่อยากเอามาเก็บมาดองไว้ใช่ใช่นี่แหละการโอร๊อกหัวพราะประเดี๋ยวฉันเอาขนมเค้กไปให้แพรรี่เขาชิมแล้วถ้าแพรรี่เขาบอกอร่อยฉันก็ อาจจะขายดีขึ้นเอามาให้อาจารย์ด้วยนะอ๋อได้เดี๋ยวฉันส่งเค้กทุเรียนไปให้อาจารย์เบียนนะเป็นทุเรียนเป็นทุเรียนที่ได้จากสวนแพรี่อเดี๋ยวไปรีวิวให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อาจารย์งร่งส่งอาจารย์ก็ส่งน้ำพริกมันก็ได้เดี๋ยวฉันเอาน้ำพริกมาใส่ในขนมเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วยเดี๋ยววันไหนลองหาวันเวลาตรงกันนะเดี๋ยวจะไปช่วยขายเค้ก อุ้ยแล้วฉันไปทำฉันไปทำในนั้นได้ไหมไปทำข้าวเหนียวมูนน้ำกะทิทุเรียนที่บ้านแพรนี่ได้วันที่สิบเจ็ดไปด้วยกันไหมล่ะสิบเจ็ดวันอะไรจัจาร์อังคารพุธเออสิบเจ็ดวันอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่านัดกับคุณแพรรี่เวลาวันที่สิบเจ็ดอาจารย์เตรียมจองเครื่องเจ็จะจองอะไรนะสิบเจ็ดวันเสาร์สิบเจ็ดวันเสาร์สิบเจ็ดนี้เหรอจองโรงแรมไปหมดแล้วอัจฉริยะเธอจะชวนฉันไปนอนโรงแรมเดียวกับเธอเหรอไม่ได้ ยังไม่ได้ชวนเลยจ้าอาจารย์ <ผม S 1> อจจบอกอาจารย์จองแรงแรมตกใจไม่เอาสินี่คนที่ส่ตกใจได้อยู่นี่จ้าเพราะยังไม่ได้ชวนเลยจ้าโอ้็ไม่ไมาเฉยไม่เอาฉันตกใจอะ่ะไม่เอาสิตกาจจะชวนฉันไปพักโรงแรมเดียวกันหรอคนโรงแรมดีกว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ไม่ควรมาอยู่โรงแรมเดียวกัน้ อุ้ยตาอาจารย์เป็นคนสนุกแต่คนตลกนะคะสิบเจ็ดสิบเจ็ดถ้าเจอก็ได้ดีมากมันจะสนุกมากเลยนะมไปแล้วอาจจรนี้สักก็ไปทำข้าวเหนียวทุเรียนดีเลยไปทำแล้วเอาพุดเค้กไปวางด้วยก็ได้นะเออนะวันนั้นก็อาจารย์ศักดก็เปิดตะกร้าตัวเองฉันไม่แน่ใจว่าสิบเจ็ดฉันติดอะไรไหมแล้วจังบ้านแพรนี่เขาอยู่จังหวัดอะไรอ่ะมีเครื่องบินหรือเปล่าบ้านแพรคุณแพรลี่ จันทบุรีนะคุณแพรลี่ใช่เป็นจันทบุรีมีเครื่องบินด้วยเหรอไม่มีสนามบินไหมอาจจะก็ไม่รู้เหมือนกันจันทบุรีมีสนามบินไหมเลยยระองไม่มีไม่มีไม่มีเลยไม่มียองนัขับรถสามชั่วโมงกว่าแน่ใช่โอ้แต่ที่นอนตอนเช้าจะต้องออกตั้งแต่ตีห้าสิไม่ไม่ไลฟ์สดทุ่มหนึ่งห้ไลฟ์สดทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งวันที่สิบเจ็ดแสดงว่าฉันก็ต้องนอนแล้วกลับสิบแปด ใช่ใช่ถูกต้องอาจารย์ก็นอนเหมือนกันนอนวันที่สิบแปดอ้นอนวันที่สิบเจ็ดคืนแล้วก็นนวันรุ่งขึ้นสิบแปดกลับบ้านเหรอ <c oughs> ฉันไม่รู้จะดูแลตัวเองได้ไหมฉันไปนอนต่างจังหวัดแบบนั้นน่ะโอ้ยมีคนมานอนโรงแรมเดียวกับอาจารย์ก็ได้มีคนดูแลเยอะแยะเดี๋ยวฉันคนงต้องหาคนฉันกลัวเดี๋ยวคนเขาเห็นฉันสวยเขาจะมาเข้าหาบ่อยๆเดินดูแลตัวเองลําบาก ไม่มีใครเห็นแบบนั้นอาจจะรับประกันได้ไม่มีไม่ต้องกังวลเรื่องน,นั้นเขาจะมาท <c oughs> ีจชิงซับมากกว่าเขาไม่ท <c oughs> ีจชิงความสวยหรอกอคิงค้า,าจ,จะแบบรูปมีรูปเป็นซับอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยากมาเจตุจริงสวยจังอะไรอย่างเงี้ยอาจะยิง่งซับมีรูปเป็นซับกับมีรูปเป็นศพมันใกล้เคียงกันมากเลยนะอ๋อเล้เรื่งขอเป็นซับขยันศพนะนะคะ นั่นเดี๋ยวฉันคงต้องรีบตอบอาจารย์แล้วลหละว่าถ้าสิบเจ็ดไปได้ฉันจะไปจะว่าแต่ว่าแพรี่เขาอาจจะไม่ได้ยินดีที่จะให้ฉันไปด้วยนะโอ้ยคุณแพรี่เขายินดีเขาอาจจะยินดีาาดมากออขายของสองต่อสองกับอาจารย์เบียร์หรือเปล่าไม่แฟนเขาอยู่ด้วยอา้าวพิท่ทิศสึกแล้วเหรอสึกแล้วสึกแล้วสึกแล้ว<อ>เขาอยู่ในการก็ขายของตอนนี้ก็ขายของกันชําเลยวันที่อ,อาจารย์ไปนี่เขาก็เลือกวันที่แฟนเขาอยู่ด้วย จะได้ช่วยกันขายใช่เราก็ไปช่วยกันขายเลยลุมกันเลยทุเรียนด้วยน้ำพริกด้วยพุดเค้กด้วยเอาให้เละเทะไปเลยวันนั้นอ่ะอไม่เอาเละเอาให้มันขายได้สิครับโอ้มันต้องขายดีนะมันจะเป็นมหากรรมเลยวันนั้นอ่ะจริงๆรอเหรอกันเดี๋ยวฉันดูตัวดีๆเลยแต่มันกลับมันต้องไลน์ตอนกลางคืนทําไมต้องไลน์เมื่อืๆค่ำๆฉันฉันไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นเวลาที่คนเนี่ย ซื้อของเยอะที่สุดแล้วคนดูไลฟ์สดเยอะที่สุดเพราะเขาเขาว่างจากการทํางานแล้วเวลาอื่นเขาก็ยังทํางานกันอยู่ไง<อ>เขาก็จะได้นั่งดูเต็มที่<อ>ใทุกคนก็จะได้รีบกดรีบกดรีบโอนรีบอะไรกันยายเราก็จะได้ยอดขายดีเดี๋ยวฉันต้องเช็คดูก่อนนะเพราะปกติตอนเย็นนะ่ะฉันจะไม่ค่อยอยากไปไหนอะ่ะ ก็เราก็อยู่ที่นี่สักวันหนึ่งตัดตัวเองสักวันหนึ่งเราจะได้แบบเอไอ,ไ,อ,ไ,ปอ,เอไ,ไปสร้างอะไรขายของดีๆไปทำคอนเทนต์อะไรไปสร้างกันอะไรนักบิดฉันไม่ได้กินน้ำมะงุนฉันกลัวไปลงแดงและอารวาดอยู่แถวนั้นน่ะกินได้กินได้เลยจาย้าอยากจะกินก็กินเอาแก้วอะไรแบบชึบๆปอกใส่หน่อยก็ได้แล้วก็ยืนกระดกไปละแหละอุ้ยอาจารย์ไม่ว่าฉันแน่นะไม่ว่าก็กินไปสิใครจะว่าอะไรอาจารย์ยไมจะว่าอะไรกัน ช<พ>่องแดงหลายคนนะบางคนเขาสัมภาษณ์าอาจารย์เขาว่ากินนะเหอารย์ช่วยทึบพอ,พอเรากรึบหน่อยยังก็โถนฟาดปากแล้วฉันก็แย่ต่ตอหน้าผู้คนถ้ายังมีสติได้ไม่มีใครเขาว่าจะยิ่งสักหรอกไม่ใช่ไปทำตัวแก้ผ้าล่อนจ้อนเดินแก้ผ้าแก้ผ่อนมันไม่มีใครเีาจะทำแบบนั้นสิฉันไม่<ค>ขนาดนั้นหรอกอาไม่ทำก็ดีไงไม่มันก็รอดไปไงก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรก็จะดื่มมันก็ดื่มไปมันเป็นเรื่องของเรา อายุ75นะคะแต่ว่าฉันยังดูแลตัวเองได้สติสตเติร์ยังดีฉันไม่ถึงขนาดแก้ผ้าหรอกค่ะเห็นไหมปี2017ต้องมาเป็นโอกาสดีที่นานๆที่เราจะมาเจอกันทั้งสคนรวมกันเราเคยเจอแต่ในจอแต่เราไม่เคยไปอยู่รวมกัน3คนเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะยิ่งสากเราขึ้นไลฟ์สดกัน,นมาักกี่ครั้งแล้ว เดนจะพยายามเช็คดูเดียวไม่แน่ใจไงเพราะว่าตอนนี้อะเดือนหน้าก็มีวันหยุดเดือนนี้ก็หยุดเยอะแยะเด้นต้องกินเวลาวันเสาร์ไปทํางานหลายเสาร์แล้วจนกระทั่งเดยนชดเชยเขาไม่หมดน่ะอีเสาร์หนึ่งแล้วก็ไปชดเชยให้หมดมาดูกัน <c oughs> ก็มีชายทะเลไหมมีชายทะเลไหมที่จังหวัดจันน่ะจันมีบริษัททะเลปะมีเอาฉันจะได้เตรียมชุดว่ายน้ําไปด้วย เออเออเชา่ไปายแบบที่โน่นใส่บิกินี่ไหนไหนก็ไปแล้วก็เก็บภาพทำคอนเทนต์ก็ดีนะดีดีดีเออเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยนะแค่นั้นเองเห็นด้วยแต่ไม่ไปด้วยทำไมอาจารย์อาจารย์ไม่ไปใส่ชุดว่ายน้ำสวิมมิงกับเราล่ะโอ้ยจะไปใส่ยังไงสภาพสภาพดีให้ไปใส่จะไปใส่ชุดเนี่ยนะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันลองดูแล้วฉันจะรีบตอบแล้วกันว่าเราไปด้วยได้ต้องไปให้ได้นะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีไม่มีมมใครขับรถให้รีบบอกเลยไปรถคันเดียวกันก็ได้ไปรถคันเดียวกันได้ไงโอ้ยตายละไม่ไหวไหมคะนั่งไปเสร็จแล้วอาจารย์ก็ไลฟ์ไปพูดตลอดฉันคงหน่วกหูนอนไม่หลับไปไม่ไถ้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปก็ไม่ไลฟ์ก็นั่งอยู่ดเฉยนั่งสมาธิอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็นอนไปเลยนั่งสมาธิ ใช่แล้วก็นั่งสงบได้ไม่ได้น่าจ็อการเพราะแต่ปีโดก็ได้ปกติเนั่งนานมากไม่ได้น้ำลายบูดปากเน่านี่ต้องพูดนะ่สนุกจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยตอนแรกบอกโดนหูทีนี้มันจะพูดดกแล้วสนุกสนใจกันแน่วะนนี้ฮะอโอเคเดี๋ยวจะรี่ตอบละกันนะคะได้เลยจะยิกงสักไปได้ไปได้ไปได้ดูแลรักษาสุขภาพเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะนิ่หมีหมีกับแหลมนี่ป่วยโควิดทั้งคู่เลยนะ ไหเหรอใช่นน่อาจารย์ต้องแบบอาหารที่ใหม่คืนมามาช่วยงานเนี่ยเพราะว่ามีกระแลมทั้งคู่ไปทั้งคู่เลยฉันก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วมาอยากจะไปก็มาเชียไม่ก่อนก่อนที่จำได้ไม่ไลฟ์ข่าวก่อนนั่นฉันดีขึ้นไปแท้หนึ่งพอไปเจอฝนที่เชียงใหม่อ่ะไม่กี่วันมันเนี้ยฉันเปียกเป็นลูกหมาตกน้ําอยู่กลางสวนน่ะเพราะตอนนี้ยิ่งจะย่งสักเริ่มเป็นอยู่ที่สวน เรียนก็ทําไปปลูกมะยงชิดปลูกมาม่วงปลูกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแก่จะได้เก็บเสร็จแล้วก็มานั่งวางขาอยู่ข้างถนนอะไนอย่างเงี้ยที่ดินแถวบ้านอาจารย์ยิ่งศักยังมีเหลืออยู่มาใกล้ๆกันอย่างนงี้ยที่แบบเป็นที่แบบสักแบบประมาณห้าสิบไร่ยังมีอยู่ไหมอาจารย์เบียนจะทําอะไรสถานปฏิบัติธรรมเหรอทาําวัดใช่อยากจะหาที่ปฏิบัติสักที่หนึ่งเอาไหมเดี๋ยวฉันถามให้เผื่อคนเขาจีตเป็นกุศลที่ดินเขามีกันเยอะแยะไปหมด <c oughs> เพราะว่าเชียงใหม่นี่แบบมันก็ดีนะวิเวกเด็กเล่นตามป่าตามเขานี่คือต้นไม้ใบหญ้า,ยยาคือดีมากเหมาะกับการทำวัดป่ามันสงบอาจารย์เอออยู่<อ>ใกล้จะยิ่งสักเลยนะเพื่อ <c oughs> เผื่อจะยิ่งสักจะได้ทํากับคงกับข้าวมาให้ถวายไงใช่ไปถวาย <c oughs> ฉันจะไปทาโรงครัวเดี๋ยวสร้างกุฏิไว้จะยิ่งจากอยู่หลังหนึ่งเนี่ยเวลาบ้านลายคือมาภาวนากุฏิใช่กุฏิไม่ต้องไปบวชหมายถึงว่ากุฏิพักนะ ที่พักคารับาาไม่อยู่มันจะเรียกกุติได้ไงคะได้ก็กุติที่พักสำหรับผู้ปฏิบัติไงเขาก็เรียกกุติเหมือนกันไม่ไรหรอกดิ้นสมถะที่ไม่มักใหญ่ไฟสูใต้ถุนเรือนตรงไหนดิ้นก็นอนขดได้ค่ะแหมยังมีปัญหาเรื่องที่คีที่เยี่ยมอยู่เลยต้อมาถอดตายละแหมยังมีปัญหาเรื่องการหลับการนอนนอนกับคนโน้นไม่ได้นอนกับคนนี้ไม่ได้ให้นนอนได้ตายแล้ว เดียนว่ามีคนเดียวที่เดียนพูดไม่ทันจริงๆเลยในปฏตปีไทยอาจาจันเบียค่ะนะโอเคค่ะจันเบียที่เพียนงาเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วดูแลสุขภาพด้วยจ้าสวัสดีค่ะ